รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศกรตำบลนาเชือก ภายใต้การบริหารงานของนางสุริรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด บุคลากรประกอบด้วย นายสว่างแก้วไตรรัตน์ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวพิทชยาศรีวงแสง หัวหน้ากศนตำบล นายเอกรัตน์ภูบุตตะ ครูกศนตำบล และนายเอกลักษณ์สีเทา ครูศูนย์การเรียนชุมชน ศกรตำบลนาเชือก ตั้งอยู่ภายในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือก อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับงบประมาณการสร้างอาคารจากแรงศรัทธาของประชาชนที่ร่วมบริจาค ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงหน่วยงานต้นสังกัดกศนอำเภอยางตลาด มีอาคารเป็นเอกเทศ มีระบบไฟฟ้าประปาและอินเทอร์เน็ต มีความพร้อมในการบริการภาคประชาชน มีเว็บไซต์กศนตำบล ที่มีการดำเนินงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน และคณะกรรมการสถานศึกษากศน คอยกำกับติดตามกิจกรรมการศึกษานอกระบบอย่างเข้มแข็ง ศกรระดับตำบลนาเชือก มีการดำเนินการจัดทำแผนกศนตำบล มีการทำแผนระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส รายงานผลการดำเนินงาน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา โดยยึดแนวทางยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามภารกิจหลัก สาม ด้าน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศกรตำบลนาเชือก รับผิดชอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน จัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite จัดกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวันพุธ จัดกระบวนการเรียนการสอน onsite ทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษารูปแบบ on hand เพื่อติดตามผู้เรียนเพื่อให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักศึกษา ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปด คน ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยสิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าสอง มีผู้เข้าสอบเอเน็ตภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสี่ คน เข้าสอบ สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าสอง การศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลนาเชือกดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่นำความรู้ไปใช้มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มมูลค่าคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองการพัฒนาชุมชนและสังคม ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาตามอัธยาศัยกศน.ตำบลนาเชือกจัดหมุนเวียนสื่อลงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อให้ชาวตำบลนาเชือกได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆและได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลนาเชือกมีแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวนเก้าแห่ง งานภาคีเครือข่าย ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ผู้บำบัดยาเสพติดณบ้านท่าเรือตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ งานตามนโยบายเร่งด่วน ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยแพลตฟอร์ม Google Meet งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ณที่ว่าการอำเภอยางตลาด สกรตำบลนาเชือกขอจบการรายงานผลการดำเนินงานขอขอบคุณและสวัสดีครับ